ศาลอาญารัชดานัดฟังคำสั่งออกหมายจับ สิบเก้า แกนนำกปปส ผิดพรกฉุกเฉินรอบสองบ่ายวันนี้ หลัง ดี เอส ไอ นำพยานเป็นตำรวจและเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าขึ้นเบิกความรวม สิบแปด ปาก สิบเอ็ดนาฬิกาโฆษกเพื่อไทยพร้อมทีมกฎหมายยื่นกกต.พิจารณายุบพรรคประชาธิปัตย์นำหลักฐานเอาผิดสมาชิกพรรคสนับสนุนและร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมขับไล่รัฐบาลล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ขณะที่ ดี เอส ไอ จะเข้าเจรจาขอคืนพื้นที่ศูนย์ราชการอีกครั้งล่าสุดหลวงปู่พุทธอิสระประกาศไม่เจรจาเพราะไม่นัดล่วงหน้า เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคาดอีกหนึ่งเดือนจัดซื้อแท็บเล็ตนักเรียนชั้นป หนึ่ง กว่า แปดแสน เครื่องแทนบริษัทจีนที่ชนะการประมูลแต่แจ้งยกเลิกสัญญาซื้อขายและเรียกประชุมคณะกรรมการกำหนดแนวทางการจัดซื้อ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้